สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า FPSMOBILE กันอีกแล้วนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับเรามาเช็คชื่อเข้าห้องเรียนกันก่อนนะครับผมมีการปากพันเล็กๆน้อยๆนะมา อุ้ยมีให้ตีบวกปืนนะครับอันนี้ตีบวกไปก่อนเลยครับผม จัดไป จัดไปไฮบิส โอเคจากนั้นเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับตอนนี้พลังโจมตีผม สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ มีภารกิจอะไรให้ทำบ้างโอ้โหสำเร็จหนึ่งนะครับผมภารกิจก็ได้เหมือนเดิมคือผ่านโหมด skip สามรอบนะครับแล้วก็ในสนาม พี เค ใช้ item ห้าครั้ง ใช้ item ใช้ item ห้าครั้งเออ เมื่ <laughs> อกี้พูดอะไรวะเนี่ยใช้ item ห้าครั้ง โอ้โหมาดูร้านค้าครับเปิดกล่องฟรีเลยครับผม จัดไป เฮ้ยอันนี้ไม่ฟรีนี่หว่า diamond ไม่พอดูครับกองทัพก็มาเช็คชื่อเหมือนเดิมเลยครับผม โว้เช็คแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่า clan เต็มนะครับใครสมัครมาผมอาจจะไม่ได้รับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเราวันนี้เราจะไปเล่นโหมด skip นะครับโหมด skip สามครั้งนะครับผม ไปกันเลยทุกคนอ้าวอันนี้เล่นไม่ได้นะฮะมันบอกว่าต้องครบกี่ดาวเจ็ดสิบสี่ตอนนี้เรามีหกสิบเก้านะครับสงสัยเราต้องแบบว่าไปเก็บดาวนะครับผมโอเคเราไปเก็บดาวด่านง่ายๆก่อนก็แล้วกัน ดูที่ด่านที่หนึ่งด่านที่หนึ่งมีดาวไม่ครบหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้นะครับ Headshot Sniper สองคนนะครับไปเลย let's go มาเลยครับ Headshot Sniper ใช่ไหม จัดไปดิ อันนี้อะไรหน่วยจู่โจม Headshot ไปก่อน อือ Headshot ด่านแรกๆจะง่ายมากครับ Headshot โอ้โหทีเดียวเองเหรอ ใช้คนละนัดเองครับ คนละกระสุน นางพยาบาล นาง นางพยาบาลเอาดีเออ headshot ไปทุกคนเลย เราแทบไม่ต้องหลบเลยครับผมเพราะปืนมันเบานะฮะนี่เอามือ snipe นี่เอามือ snipe โอ้โหไม่ได้ headshot เลยครับทุกคน โอ้โหผมพลาดไปคนหนึ่งครับ มือ snipe น่าจะไม่ได้มีแค่สองคนใช่ไหม อ่า headshot เลยครับคนหนึ่งครับ มาอันนี้เล่นแบบสบายๆหน่วยจู่โจมโอเคพยาหมอพยาหมอพยาหมอ โอ้โหดูท่ายิง ท่ายิงที่แบบว่า <laughs> โอ้โหแอคแอคมากสวยรู้สึกว่าสวยตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนยิง อ่า อะไรล่ะเนี่ย อันนี้หน่วยจู่โจมเอาซีอันนี้หน่วย snipe ใช่ไหม เอาสิโอ้โห มันลุกตอนเรายิงพอดีครับ โอ้โห อะไรวะ สงสัยเราจะไม่ได้ไอ้นี่แล้วมั้งเนี่ย เอ้ยนี่ไงหน่วย snipe มีอีกครับเอ้ยยังมีหน่วย snipe อีกนี่หว่า เออ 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 นั่นแหละครับ headshot ไปแล้ว โอเค น่าจะผ่านแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ไอ้บอส ไอ้บอส บอสที่มองไม่เห็น นั่นมันบอส มาครับ ยิงกันเลยตะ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 เฮ้ย โอ้โห บอส ยิงตายเร็วมากครับ แต่ว่าครั้งก่อนนี่แบบว่า โอ้โห ตอนเราปืนยังไม่แรงนี่ แม่งกว่าจะตายนะ โอ้ดูนี่รถแบบพรวดๆปาระเบิดมาแล้ว ปาระเบิดเหรอปาระเบิดเหรอ เออ โอเค headshot ด้วยครับ สุดยอดไปเลย ใช้เวลาไปแค่สองนาทีหนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นนะครับ อ่า ใช้ โอ้โห ต้องใช้ อาร์ พี จี ด้วยนะฮะ ลุยอีกครั้ง เอา เอา ต้องใช้ อาร์ พี จี ด้วยเหรอ โอ้โห อันนี้ก็ไม่บอก จะว่าไปผมพก อาร์ พี จี มายังวะ อ่า มาพก อาร์ พี จี ก่อน โอเค อาร์ พี จี เราพกแล้วนะครับ งั้นเราก็เริ่มออกรบเลยครับผม มาเลย ใช้ อาร์ พี จี ใช่ไหม มาถึงกูใช้เลยแล้วกัน <laughs> มาถึงใช้เลยนะฮะ ไม่ต้องรอให้เสียเวลา ไม่ต้องรอให้เสียเวลาเวลา นะครับ โอเค ตรงนู้น เออ headshot headshot มาเลยครับ ได้หมดเธอสดชื่น ถ้าเราไม่ได้ headshot snipe นี่มันจะถือว่าผ่านป่ะ เราเคยได้สามดาวแล้วอะ เอาไง เอาไงครับ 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 หมอ หมอ หมอครับ หมอ เออเป็นไงล่ะ headshot ประมาณเมื่อกี้ เออ headshot อันนี้ล่ะ โอ้กระสุนสิบเอ็ดครับ บอสมาแล้วโคตรเร็วเลยบอส มาเร็วไปปะเนี่ย ฮะ เออ headshot ครับ คนนี้ headshot โอเค headshot สองเลยครับผม ตะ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 โอ้มันปาระเบิด โอ้โห เล่นระเบิดเลย โอ้โห งานหยาบครับงานนี้ โอ้ยบอส บอส บอสที่มองไม่เห็น อ่ะเล่นอีกแล้วเหรอวะ <laughs> มา ยิงรัวๆเลยครับผม ตะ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 ยิงไปเลย จัดไป เอาให้ตาย โอ้ปาระเบิดแล้ว โอ้ไม่แมนเลยว่ะ ร่างกายก็ดูแมนนะเนี่ย แต่ว่า คือไม่มีความแมนในตัวเลย โอเค headshot ได้ครับ ชนะแล้วครับผม น่าจะได้สามดาวเลยนะ ดูสิ โอ้โหสามดาวแล้วครับผม สุดยอดไปเลยซาร่า ตอนนี้นะครับ ด่านที่หนึ่งเราได้ยี่สิบสี่ดาวแล้วนะครับ ด่านที่สองเราขาดอีกแค่ไม่กี่ดาวเลยครับ สามดาวเท่านั้นนะครับ ใช้จำกัดใช้ปืนกลเท่านั้น headshot นาวิกโยธินสี่คนกับอะไรแป๊บนึงดูก่อน ค่าผ่านด่านภายในสองนาที โอเค เอาภายในสองนาทีก่อนก็แล้วกัน น่าจะง่ายสุดนะครับ มาเลย มาเลยครับ ผ่านด่านภายในสองนาทีใช่ไหม เป็นอะไรที่ง่ายง่ายโอ้โห มาถึงนี่ double kill combo two เลยครับ ไหนเมื่อกี้เห็นอะไรวาระเบิดโอ้ย อาร์ พี จี อาร์ จี พี เออมึงยิง อาร์ พี จี แต่ตอนนี้กูจะ อาร์ ไอ พี ครับ อาร์ ไอ พี แล้วครับเมื่อกี้ มันบอกว่า headshot นาวิกโยธินป่ะอ๋ออันนี้อันนี้ใช่ไหม ฆ่าให้เร็วฆ่าให้เร็วนะครับ ภายในสองนาทีนะครับผม เออโอเค อุ้ยบอสมาโคตรเร็วเลยครับ พี่บอสทำไมกลับมาจากตลาดเร็วจัง ผมสั่งให้ไปซื้อหมูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ หูบอสมาแล้วครับ บอสมาแล้ว กลับไปก่อน ไอ้บอส บอสที่มองไม่เห็นแต่กูก็เล่นทุกวันเลย เล่นทั้งวันครับมุกนี้ เคยิงตัวไอ้ อาร์ พี จี ครับ อ่ามันอยู่ด้านบนมันได้เปรียบครับผม แต่เป็นเป้าที่โอ้โหแบบว่าอันนี้มากเป้าที่เล็งได้ง่ายมากครับ ไอ้บอสครับ บอสรู้สึกว่าจะมีตัวด้านขวาอุ้ยมันมีเยอะมันมีเยอะ มีเยอะ เออนี่มึงมาเยอะใช่ไหมไม่ใช่มาเฟีย เอาดิเออ บอสครับมึงดูลูกน้องมึงบอส ลูกน้องมึงจะสู้กูไม่ไหวแล้ว เอาดิยิง อาร์ พี จี ครับตรงนี้ครับโอเคยิงไปแล้วยิงไปแล้วครับผม เอาไง เอาไงเออเจ็บไปล่ะ ยิง เอาดิครับ ตัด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  headshot headshot โอ้โหบอสนี่แม่งถึกมาก เฮ้ยเราจะจะครบสองนาทีแล้วเนี่ยยี่สิบห้าวิ เฮ้ยเรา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 ต้องรีบนะครับ โอ้มันจะผ่านเกินสองนาทีปะเนี่ย เอาเดี๋ยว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 เร็ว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 อีกสิบสามวิครับสิบสอง โอ้ สี่ สาม สองโอ้โห น่าจะผ่านนะครับเหลืออีกสองวินะครับผม โอ้ผ่านไหม เอ้าไม่ผ่านหรอวะผ่านด่านในสองนาที เมื่อกี้ก็สองนาทีไม่ใช่เหรอ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสองเลยด้วยซ้ำนะครับ ผ่านด่านในสองนาทีเอ้ยอะไรวะ มาเล่นด่านที่สามแล้วกันนะครับจำกัดใช้ปืนกลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ headshot มือปืนสี่คนนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้าง เอาอันง่ายๆได้อันง่ายๆอ่ะ เอาด่านสองด่านสองน่าจะมีอันง่าย มันใช้เจ็ดสิบสี่ตอนนี้เรามีเจ็ดสิบแล้วครับผมใช้ปืนกลเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเอาปืนกลกันแล้วกันเอ้ยมีให้อัพเลยครับผม อัพเลย อัพเกรด เรียบร้อยครับอัพแล้วครับผม ก่อนอื่นเราเอาปืนกลมาแทนที่ก่อน เดี๋ยวว่าปืนกล ปืนกลครับอันนี้โอ้เลเวลหนึ่งเองอะ เลเวลเลเวลหนึ่งเองอะ เราอัพปืนครับ โอ้ยนี่มีสามสิบการ์ด อัพแบบรัวๆ เอาสามสิบไปเลย เออโคตรแรง เอาครับโอ้ยนี่ปืนนี้เพิ่งเล่นนะฮะผมยังไม่แทบไม่ได้แตะปืนนี้เลยมั้งเนี่ย คือซื้อปืนใหม่มาเลยนะครับ <laughs> มาถึงนี่ผมก็ซื้อปืนใหม่มาเลยนะฮะแทบจะแบบว่าโอ้ยด่าน skip ผ่านเลยครับผม อัปเกรดอาวุธปืนก็ผ่านแล้วนะครับ โอ้ภารกิจผ่านเยอะมาก มีกล่องให้เปิดใช่ไหมนะเปิดกล่องกันครับ โอเคเปิดแล้วนะครับกิจกรรมมีอะไร โอเคเราจะไปเล่นเก็บไอ้นี่กันครับ ด่านปืนกล นะครับผม หมดเรื่อง ใช้ปืนกลเท่านั้นอ่าไปแล้วครับผมไม่รู้ว่าปืนจะเบาหรือเปล่านะ มาปืนกลเท่านั้นใช่ไหม โอ้โหโคตรหนักแน่นนะฮะ แต่แม่งเบาแสลด <laughs> โอ้โหปืนต่างจากต่างจากปืนที่ผมซื้อลิบลับเลยครับ โคตรเบา อะไรจะเบาอะไรขนาดนั้น โอ้โหดูดิ reload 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 ช้าด้วยนะฮะ เอาดิเอาดิเดี๋ยวยิงหัวยิงหัว เอาดิโอ้โห มาครับยิง คือแม่งเบามาก กูใช้ อาร์ พี จี ได้ไหม เออโอ้โห อาร์ พี จี ไม่ตายซะด้วย โหชีวิตอะไรจะรันทดขนาดนั้น ชีวิตจะวิ่งทนอะไรขนาดนั้น มาครับยิงเลยครับ อุ้ย ตัวนู้นใกล้ตายแล้วโอเค จากนั้นเราก็ยิงตัวนี้ ตับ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 เรียบร้อยครับผม อ่าเรียบร้อยแล้ว ยิง ปืนมันเบามากเลยอะต่างจากปืนผมโคตรลิบลับครับ แม่ง ต่างกันมาก เอาดิเด้เด้เด้จะเอาหรือเปล่า เอาระเบิดหน่อยเร็ว เอาน้อยหนาไปกินโอ้ เอา อาร์ พี จี ไปแดก เออเป็นไงล่ะ เอาเด็ดยิงตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้เบาอยู่เลือดเปาะเอาเปล่าสักนัดเปล่า สักนัดเปล่าเพื่อน กินเปล่ากระสุนน่ะ <laughs> กินตะกั่วป่ะเพื่อน เอ้ยเอ้ยมึงเดินไปไหนเดินไปไหนเดินไปไหน จะหนีจะหนี จะหนีครับเมื่อกี้ โอ้โห หนีแบบว่าล่อตาล่อใจมากไอ้นี่ไอ้โลนโลนซ่า อะไรครับมาเท่าไหร่กูก็จะฆ่าให้หมดมัน reload กระสุนโคตรนานครับปืนนี้ แบบว่า reload ทีนี่แบบว่าพวกมันตายก่อนนะฮะ มา ยิง ตาย เอาซิเออ headshot ด้วยนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหนจ๋าเพื่อนเพื่อนจ๋า เพื่อนเพื่อน มือในมือใน เออมือ snipe snipe เหรอ sniper sniper โอเค โอ้โหใช้แต่ปืนกลนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับคือแม่งเบามาก หรือปืนอย่างนี้มันเป็นปกติวะ เพราะว่าปืนที่ผมซื้อมามันก็แรงอยู่นะครับเกรดดีอยู่ด้วยครับเกรดดีหมายถึงว่าเกรดดีๆนะไม่ใช่เกรดตัวดีนะครับ เอาดิเอาเปล่าสักนัดเปล่า เออยิงนะครับตายหนึ่งแล้ว ฆ่าพวกนี้หมดก็จะน่าจะผ่านด่านแล้วมั้ง อ้าวยังไม่ผ่านมีคนมาครับ โหมันมาเยอะว่ะ มือใน มือมือใน ปาระเบิดครับ เออ reload กระสุนแป๊บโอ้กระสุนมันสิบแปดสิบนัดครับ มีหน้า reload นานมัวแต่ใส่กระสุนนี่เอง ใส่กระสุนมันก็เลย reload นานนะมีต้องแปดสิบแปดสิบนัดนะครับ โอ้โห ครับยิงตัวนี้ครับมึงจะเดินไปไหนล่ะ ยืนนิ่งๆให้เป็นเป้านิ่งสิ โอเค ยืนให้เป็นเป้านิ่งของฉัน หวังว่าจะผ่านแล้วนะฆ่าตัวนี้เสร็จ อ่าเรียบร้อยครับผ่านเลยครับผมใช้เวลาไปประมาณสี่นาทีเอ้ยสามนาทีกว่านะครับ ผ่านไหม ต้อง headshot นาวิกโยธินด้วยโอ้โห ยากยากเดี๋ยวผมลองไปเล่น พี วี พี ดีไหมรู้สึกอยากเล่น พี วี พี มากครับณจุดนี้ณจุดจุดนี้ผมอยากเล่น พี วี พี มาก โอเคมีตีบวกตัวละครครับ ไปเลย พี วี พี เลย มา พี วี พี เลยครับผม อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ในเกมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนี่เหรอ ไม่ใช่นี่มันถัง อยู่ไหน บอกข้าทีอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น อยู่นั่นอยู่นั่น ตึ๊ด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 นี่เป็นไงล่ะปืนแรงปืนแรง <laughs> ปืนแรงปืนแรง อย่ามาแหย่กับปืนแรงของฉันนะ เอาเปล่าอุ้ยปาระเบิดปาระเบิดโอ้โหเลื่อนรถ รถเป็นน้ำเลยครับเมื่อกี้ เอาเปล่าเออเป็นไงล่ะสองสูตรเลยครับณตอนนี้ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด สองเพิ่มสองที เอาเปล่าเอาเปล่าเออนั่นแหละครับ เพิ่มเลือดทีนึงโอเคเลือดเต็มพอดี นะเรารวยครับเรารวยไม่ต้องห่วง เออ เอาว่าเอาว่าวิ่งไปไหนโอ้โห <laughs> จะหลบจะหลบหลบไม่ได้หรอครับ มายิงกูซิ อ่าโอ้ เอาดิครับโอเคชนะเรียบร้อยนะครับโอ้โหเลเวลสิบด้วย โอ้ไม่อยากจะเชื่อ เราฆ่าได้เท่าไหร่เราฆ่าได้ห้านะครับโอเคครับเราจะมาอัปเกรดตัวละครกันเลยครับเมื่อกี้เราชนะ พี วี พี อย่างง่ายดายนะฮะได้ห้าต่อศูนย์เนี่ยทุกคน ทุกคนว่าแบบมันมันง่ายจริงป่ะทุกคน โอ้ยได้รับด้วยครับโอเคตอนนี้เราเลเวลนี้ด้วยครับเลเวลสิบด้วยนะครับ โหแจม แจมแจมมาก โอเคเรารับภารกิจนะครับผม เฮ้ยได้ภารกิจแล้วนะครับเรามาอัปเกรดทหารของเราด้วยนะครับผม อัปเกรดทหาร ปึ๊บ โอเค อัปเกรดถึงระดับสูงสุดแล้วด้วยทหารของเรานะครับ อ่า ผ่านภารกิจไหม ผ่านครับผมได้รับครับโอเคได้รับแล้วอันนี้ก็ได้รับแล้วนะครับ โอเคจ้างทหารเป็นเลเวลสิบห้าโอ้โหอีกนานตรงนี้ กองทัพดูซิมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยนะครับ ภารกิจล่ะมีสำเร็จนะครับผมโว้วคนรวย โว้วคนรวยโอเคครับสำหรับ FPSMOBILE นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องแบบว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับกูจะพูดวนทำไมนะฮะก็หวังว่าทุกคนนะครับจะสนุกกับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ กด Subscribe <laughs> หรือกดแชร์ก็ได้นะครับ ถ้างั้นก็อย่าไม่ชอบกันนะครับถ้าไม่อยากกดนะครับก็ยังไงก็ถ้าดูจนจบนะครับก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าดูจนจบแล้วนะครับถ้าใครดูแล้วสนุกก็คอมเมนต์บอกด้วยครับว่าดูแล้วสนุกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบายครับผมไว้เจอใหม่ part หน้าครับ